เรามองแต่น้ำที่มาจากต้นน้ำอย่างเดียวแต่เรายังไม่ลืมมองน้ำอีกสองน้ำก็คือหนึ่งน้ำที่มันตกจากฟ้า กับสองก็คือน้ำที่มันหนุนมาจากทะเล นะครับสามสี่ปัจจัยนี้ครับทำให้อุทกภัยที่มันเกิดขึ้นในพื้นที่มัน มันแรงขึ้น นะครับแต่ระยะเวลาการเกิดน้ำท่วมในแม่น้ำสายบุรีเนี่ยถ้าเรามองดีๆนะครับเราจะเกิดน้ำท่วมประมาณวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกพฤศจิกายนใช่ไหมครับแต่สถานการณ์จะเริ่มคลี่ในวันที่ยี่สิบเจ็ดหรือยี่สิบแปดแสดงว่าน้ำมันมาเร็วแล้วเหมือนกัน นะครับประเด็นหนึ่งที่ทำให้น้ำมาเร็วก็คือหรือทำให้น้ำมาช้าผมมองว่าเป็นเรื่องของไอ้สันทราย ก็จากที่ขออนุญาตนะครับเคยขึ้นบินกับท่านผู้ว่าดูนะครับเราจะเห็น ลำน้ำสายบุรีนะครับจะเป็นทรายตลอดทั้งเส้น นะครับถ้าผมมองว่าถ้าเราเอาทรายตรงนั้นออกได้ แล้วเราเพิ่มความจุให้ลำน้ำเนี่ยมันมันเพิ่มขึ้น เพิ่มความจุลำน้ำให้เพิ่มขึ้นเนี่ยน้ำมันก็จะไปเร็วขึ้น นะครับกับอีกอันนึงวันก่อนได้นั่งที่ศูนย์บัญชาการครับเราดูในแผนที่ทางน้ำครับจะมีหนึ่งเส้นตัดจากแม่น้ำสายบุรีครับไปลงที่แถวแถวอำเภอแม่แก่งระยะทางประมาณสักไม่เกินสิบกิโล ตรงนั้นครับถ้าเรามีการผันน้ำไอ้ตรงนี้ไปออกที่อำเภอแม่แก่งจะเป็นช่องทาง ให้ให้น้ำเนี่ยมันมันไปเร็วขึ้น นะครับสองครับกับอีกอันนึงก็คือประชุมกับท่านกรรมาธิการก่อนท่านมีข้อเสนอแนะว่าในส่วนพวกนี้ถ้าเราไม่มีฝาย นะครับถ้าเราไม่มีฝายเราไม่เขื่อนเราทำเป็นอ่างพวงได้ไหม เป็นอ่างพวงใกล้ๆลุ่มน้ำนะครับเพื่อเก็บเก็บเก็บน้ำไว้ไว้ใช้ นะครับตรงนี้ครับก็ในส่วนของการบริหารจัดการน้ำเราก็ได้มีแบ่งเป็นพื้นที่ครับก็มอบให้ท่านรองผู้ว่าลงไปดูแล้วก็จังหวัดนะครับจะอยู่ในศูนย์บัญชาการก็คือจะมีการสั่งการถ้าในพื้นที่ต้องการอะไร นะครับคนทรัพยากรทุกอย่างนะครับมาที่ส่วนกลางและเราก็จะ กระจายไปให้นะครับ